เปิดคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังได้เห็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณใหญ่ที่สุดในโลกจังหวัดสมุทรปราการ ฝรั่งหลายคนชมเมืองไทยเท่านั้นที่เราจะได้เห็นวัฒนธรรม ศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผสมกลมกลืนกันอย่างงดงาม หลายคนคงเคยได้มีโอกาสได้เห็นรูปปั้นช้างเอราวัณขนาดยักษ์ที่จังหวัดสมุทรปราการกันมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถยนต์ หรือการนั่งรถไฟฟ้าผ่านบริเวณจุดตัดถนนสุขุมวิทและถนนกาญจนาภิเษก ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ที่นี่คือแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการกันเลยทีเดียวนะครับ แต่หลายคนคงอาจยังไม่ทราบนะครับว่าพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้ ค่อนข้างเป็นที่นิยม และเป็นที่พูดถึงในหมู่ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพอสมควรนะครับ เหตุผลอาจเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้ มีเจ้าของเดียวกันกับเมืองโบราณสมุทรปราการ นั่นก็คือ Ancient City Group ที่ช่องของเราได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้ เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2537 แต่แล้วเสร็จเนี่ยในอีกประมาณเกือบ 10 ปีให้หลังนะครับ นั่นก็คือปี 2546 โดยพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเป็นประติมากรรมลอยตัวรูปช้างสามเศียรที่มีเทคนิคการเคาะขึ้นรูปด้วยมือ ความสูงจากหัวช้างลงมาสู่ฐาน มีความสูงราว 43 เมตร หรือเทียบกับตึก 16-17 ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ โดยด้านในของพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ชั้น ตามหลักไตรภูมิได้แก่ ชั้นบาดาล ชั้นนี้จะเป็นส่วนที่จัดแสดงวัตถุโบราณของสะสมของคุณเล็กวิริยพันธ์ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ อาทิเช่น ชุดถ้วยชามต่างๆ รวมไปถึงรูปองค์จำลองมนุษย์นาค ซึ่งอยู่กึ่งกลางห้อง ชั้นต่อไปคือชั้นมนุษย์ ชั้นนี้มีงานแสดงศิลปะ 3 ประเภทด้วยกัน ได้แก่ งานปูนปั้นสดประดับด้วยเครื่องถ้วยเบญจรงค์ งานต้นเสาดีบุกดุลลาย และกระจกสีสเตนกลาส ชั้นสุดท้ายคือชั้นสวรรค์ ชั้นนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่ และด้านบนผนังที่เป็นท้องช้าง ยังมีศิลปะที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลนะครับ เรียกได้ว่ามาที่นี่ทีเดียวได้ทั้งคติธรรมในพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ มิกซ์รวมเป็นรูปแบบแบบไทยๆ ซึ่งเรื่องนี้เองเมื่อชาวต่างชาติเขาได้เห็นภาพและคลิปวิดีโอ หรือบางคนเนี่ยมีโอกาสได้มาที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้มาแล้ว บางคนถึงกับออกมาบอกเลยนะครับว่าเมืองไทยเป็นที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก เพราะบวกเอาศิลปะแบบไทย ศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ มาควบรวมจนเกิดเอกลักษณ์ในรูปแบบของตัวเอง ซึ่งความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ คนนี้เป็นคนจีนนะครับ โดยเข้ามาเม้นว่า ช้างเอราวัณเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แถมยังห่างไกลจากความวุ่นวายของตัวเมืองใหญ่อีก ดังนั้นสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตแบบช้าลง สถานที่แห่งนี้คือคำตอบความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันเคยไปพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเมื่อตอนอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย คนไทยก็สุดยอด อาหารไทยก็ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ภรรยาของผมเป็นชาวสมุทรปราการ ผมผ่านที่นี่เป็นร้อยครั้ง แต่ไม่เคยเข้าไปเลย ขอบคุณที่แสดงให้เห็นที่ดีๆ แห่งนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มหัศจรรย์เมืองไทย เมืองที่สวยงาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับ สถานที่แห่งนี้มีเจ้าของเดียวกับเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และพิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมที่พัทยาอีกด้วย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ บริเวณรอบๆช้างก็มีสวนสวยงาม ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันยังไม่เคยไปที่นั่น แต่ฉันสนุกกับการที่ได้เห็นสถานที่ใหม่ๆแห่งนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ สถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ฉันตื่นเต้นเมื่อได้เห็นมัน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันเคยไปมาแล้วหนึ่งครั้ง ตอนแรกคิดว่าค่าตั๋วเข้าชมแพงไป แต่เมื่อฉันเข้าไปในตึกรูปช้าง ฉันเริ่มรู้สึกว่ามันคุ้มค่า และฉันได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมของฉัน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ รูปปั้นช้างแห่งนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประติมากรรมช้างเอราวัณทำด้วยโลหะแผ่นทองเหลือง ช่างแกะสลักใช้ความสามารถในการขึ้นรูปแผ่นโลหะทองเหลือง ให้เป็นรูปทรงภายใน และทำให้ออกมาเป็นรูปช้างเอราวัณ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ผมและภรรยาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว คุ้มค่าแก่การเยี่ยมชม ฉันจะไปที่นี่อีกครั้ง เมื่อฉันไปยังจังหวัดสมุทรปราการ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันอยากไปที่นี่ทุกครั้งที่ได้มาเที่ยวประเทศไทย แต่เสียดายฉันไม่มีเวลา ความคิดเห็นถัดไปนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะอธิบายความสวยของพิพิธภัณฑ์เป็นคำพูด คุณจะต้องไปสัมผัสด้วยตาของคุณเอง ความคิดเห็นถัดไปนะครับ โอ้ ช่างเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันประหลาดใจมากที่ได้เห็นภาพนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ วิวสวยมาก ฉันหวังว่าจะได้ไปที่นี่เหมือนกันในอนาคต ความคิดเห็นถัดไปนะครับ สถานที่ที่สวยงาม บวกกับรูปปั้นช้างที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ด้านในห้องหลักของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนั้นยิ่งใหญ่มาก ฉันสามารถนอนบนพื้นและจ้องมองเพดานได้หลายชั่วโมง ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันไม่เคยเห็นช้างเอราวัณมาก่อน เมื่อได้เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก ฉันต้องเพิ่มที่นี่ให้อยู่ในลิสต์การท่องเที่ยวของฉันแล้ว เมื่อฉันไปกรุงเทพในทริปถัดไป ความคิดเห็นถัดไปนะครับ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณมีเจ้าของเดียวกับเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ และปราสาทสัจธรรมในพัทยา สิ่งหนึ่งที่ควรเสาะหาคือตั๋วราคาถูกสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ฉันเคยไปที่นั่นครั้งหนึ่ง ทุกอย่างถูกสร้างสรรค์มาอย่างพิถีพิถันในทุกรายละเอียด ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีที่นี่อยู่เลย ทั้งที่สามีของฉันก็เป็นคนไทย ฉันจะเพิ่มที่นี่อยู่ในลิสต์การท่องเที่ยวของครอบครัวฉัน ในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นที่เราจะได้เห็นพระพุทธรูปในสถานที่ฮินดูแบบนี้ ทั้งสองศาสนาผสมปนเปกันอย่างกลมกลืน ลองนึกภาพการมีรูปปั้นพระเยซูอยู่ในมัสยิดสิ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เอราวัณเป็นช้างที่มาจากศาสนาฮินดู ความคิดเห็นต่อไปเป็นคนไต้หวันนะครับ คนนี้เข้ามาพิมพ์ว่าพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยล้วนแต่ทำด้วยทองคำและเงินจำนวนมาก และเป็นวัฒนธรรมที่ดูสดใหม่อยู่เสมอครับ นี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของชาวต่างชาติที่มีต่อการได้เห็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งจากความคิดเห็นทั้งหมดของชาวต่างชาติเนี่ยจะเห็นได้ว่าช้างเอราวัณไม่ได้เป็นเพียงแค่แลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรปราการเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นที่ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรม และศาสนาของไทยได้อย่างลึกซึ้งนะครับ หลายคนก็ทึ่งกับการผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู ที่ดูกลมกลืนกันอย่างลงตัวนะครับ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่หาได้ยากในประเทศอื่นๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้นะครับ ก็ที่นี่เปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งวิธีการเดินทางถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ แล้วลงที่สถานีช้างเอราวัณนะครับ ส่วนราคาค่าบัตรเข้าชมเนี่ยในเว็บไซต์ที่เขาบอกไว้ก็คือ ผู้ใหญ่คนไทยเนี่ยจะราคา 250 บาท ส่วนเด็กคนไทยจะราคา 125 บาท ส่วนชาวต่างชาติจะราคา 400 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ส่วนเด็กต่างชาติเนี่ยจะราคา 250 บาทครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าใครเคยไปพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาแล้ว หรืออยากให้ผมทำคอมเมนต์ชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ